เอาปึง ของที่รอมาละนี่มาแล้วหลังจากรอมานาน
ต้องซีดด้วย
จริงๆจริงๆกูก็ตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่ากูก็เพิ่งเคยเห็น
อ่ะฮะ
ตัวจริงเหมือนกัน
อ่า
ตัวนี้ก็คือถามว่าคืออะไรเห็นกล่องสีสันแบบนี้เรารู้แล้วว่า
ขนมเค้กเฮ้ยไม่ใช่
ถุย ขนมชั้น
อ๋อเฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ อันนี้เนี่ยเป็น
อ่า
Nike SB Dunk
SB ดังครับ
collab กับ Grateful Dead
ครับผม แล้วก็คือน้องเหลืองน้องหมีเหลือง
สีเหลือง ใช่
ครับ
ทำไมถึงเราถึงว่าเรียกว่าหมีนะฮะ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็น Nike ที่ collab กับตัว Grateful Dead เป็นวงดนตรี
ครับผมใช่
ในช่วง 90
ครับผม
ซึ่งสัญลักษณ์ของวงเนี่ยมันจะมี 2 อย่าง 1 คือ Spinning Head ก็คือเป็นหัวกะโหลกที่มีสายฟ้าอยู่ภายใน
อ่ะฮะ
กับอีกอันหนึ่งที่เป็นเจ้าของชื่อไอหมีเนี่ย
ไอหมี
คือมันเป็นชื่อ Marching Bear มันจะเป็นหมีหลายๆตัวหลากสีเนี่ยอยู่ด้วยกัน
อ่ะฮะ
เรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไงกันบ้างนะ
ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้มันออกมาแล้ว3สี
ใช่มันออกมาแล้ว3สี
ครับก็จะมีสีส้มสีเขียวแล้วก็สีเหลืองคือสีนี้
วันนี้เรามีสีเหลืองมาดูกันที่ผมก็ตื่นเต้นนะเนี่ยเพราะว่าไม่เคยเห็นตัวจริงเหมือนกัน
ใช่ เพิ่งมาถึงเลยสดๆร้อนๆ
เพิ่งมาถึง
ครับคือเมื่อกี้คือออกจากไมโครเวฟเลยเวฟมา
ไม่ได้ร้อนอย่างนั้น
อ๋อ
<laughs> เพิ่งไปรับมานะครับผม
อ่ะฮะ
อันนี้นะฮะเราก็มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
ครับ วู้มาแล้ว
สิ้นสุดการรอคอย นะครับผม หมีเหลือง
กว่ามันจะเปิดตู้ให้กูได้
ก็ในกล่องนะฮะ ตัวนี้ จะมาพร้อมกับกระดาษแล้วก็
กระดาษ
อุปกรณ์
อย่างเดียว
ที่มากับรองเท้าตัวนี้ก็จะมีเชือกสำรอง
ใช่ครับมีแค่นี้
อีกหนึ่งเส้น เป็นสีฟ้าแบบนี้
ครับ
โดยที่ปลายเชือกเนี่ยไอ้เลนส์ทิปเนี่ยจะเป็นสี ครึ่งหนึ่งเป็นแดง
ครึ่งหนึ่งเป็นฟ้า
ครึ่งหนึ่งเป็นออกน้ำเงิน
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน ครับ
แล้วก็จะมีสัญลักษณ์สายฟ้าอยู่ที่ปลายนะฮะอันนี้
เป็นสีขาว
นะครับผมอันนี้เนื่องจากว่าผม ให้เกียรติคุณปึ่งนะผมยังไม่แกะนะฮะผมอันนี้ให้คุณปึ่งกลับไป
ได้ครับ
เชยชมที่บ้านนะอันนี้
ต้องขออนุญาตตาม sneakerhead นะฮะ นี่แหละกินรองเท้าใหม่
สุดยอด
ครับใครแอบใส่มาวะเนี่ย
เป็นไงฮะ ไม่น่านะ ไม่น่านะอันนี้
<laughs> อ่ะฮะ
ก็ เรามาไล่ในทีละส่วนกัน
ครับ
ไอ้นี่เอาออกไปนอกเฟรมก่อน รบกวนมานี่ เราตามมาดูตรงนี้นะฮะก็อย่างที่เห็นในส่วนของ
อ่ะฮะ
upper ในส่วนบนเนี่ย ก็จะมีขน มันดีไซน์มาเนี่ยเพื่อโดยได้รับแรงบันดาลใจเนี่ยมาจากตัวหมีก็คือ
ใช่ครับ
มันจะมีความเป็น fur เป็นขนฟูๆเลยตัวนี้
อ่ะฮะ
นะฮะในส่วนด้านบนเนี่ยแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างเนี่ยมันจะเป็น หนังกลับ
ครับ
แต่เรายังไม่กลับเราอยู่กันก่อน
ยังไม่กลับยังไม่กลับรอก่อน
ยังอยู่กันก่อน
อยู่ review กันก่อน
โอเคเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นหนังกลับนะครับผมเป็น
อ่ะฮะ
suede
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัว swoosh ที่อยู่ตรงนี้เนี่ย
อ่ะฮะ
ที่ได้รับการดัดแปลงให้เข้ากับไอตัว ของแบรนด์ Grateful Dead เขาเนี่ย
ใช่ครับ
ก็จะเป็นหนังกลับเหมือนกัน
อ่ะฮะ
ในส่วนตรงนี้ก็จะมีความเป็นหยัก
แล้วเขาก็จะไปทำสวูทแบบปกติ
คล้ายกับอีตัวแผงคอของหมีอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยมันจะเป็นจิกๆยักๆๆๆแบบนี้ใช่นะครับผม
นั่นก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา อ่ะฮะ
แล้วก็ในส่วนของ ตรงลิ้นตรงนี้จะมีฟีเจอร์พิเศษอยู่ ก็คือเราเห็นไหมฮะ
เดี๋ยว ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เรามีเป็นลิ้นเนี่ยเป็นสัญลักษณ์
ใช่เป็นหมี
Marching Bear กับ
Marching Bear กับ Nike เนี่ยอยู่ด้วยกัน
Nike อยู่กับโลโก้ Nike นะฮะ
นะจ๊ะแล้วก็ส่วนที่เจ๋งของรองเท้าคู่นี้นะฮะ
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆผมก็เพิ่งเห็นตอนที่เห็นตัวจริงนะ
ใช่
คือมันมีซิปอยู่ข้างหลัง
อ่ะฮะ
นี่
โอ้โห
แล้วมันใหญ่ด้วยนะ <laughs> มันไม่ใช่เล็กๆด้วยนะในใต้ลิ้นตรงนี้นะฮะผม
อ่ะฮะ
ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวง Grateful Dead ก็คือจะเป็นสายฟ้านั่นเองอันนี้นะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์สายฟ้าตรงนี้ เห็นกันไหมเนาะเห็นนะไปกันต่อนะครับผมแล้วก็ในส่วนของส้นตรงนี้ก็จะตามแบบฉบับของดังนะฮะก็จะมีคำว่า Nike อยู่ ปักเป็นสีฟ้านี่นะครับผม แล้วเราไล่ลงมาในส่วนของ midsole ตรงนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเลยเข้ากับรองเท้าเป๊ะ แล้วก็ส่วนในส่วนของเอาโซ พื้นด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้ ก็จะตัดกันทั้งคู่นะครับผมเป็นเหลืองฟ้า จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผมหรือว่าฟ้าเหลืองก็ได้แล้วแต่
ครับ ต่อไปเป็น soft ข้างใน
เป็น soft หรือว่า insole
soft ข้างในก็จะเป็น insole ข้างในเป็น Marching Bear 5 สี 5 ตัว
เป็นมาครบสมาชิก
มาครบสมาชิกเลยครับเห็นไหมพี่ ครับเนี่ยฮะข้างในก็
อืมสวยมาก
ใช่เรียงกันเป็น Power Ranger นะฮะ
เดี๋ยว Marching Bear ลูก
<laughs>
Power Ranger นะไม่ใช่ นั่นนะครับผม
อ๋อแต่ว่าเชือกตัวนี้ปลายเชือกก็จะเป็นเหมือนกันนะฮะ นี่ครับ สีน้ำเงินแล้วก็สีแดงตรงกลางตัดสีเป็นสีขาวด้วยลายสายฟ้านะฮะ ครับ
ก็โดยรวมแล้วคู่นี้นี่เป็นไงคุณปึง
สมจะพูดว่าสมราคาก็ได้ พูดว่าสมราคาก็ได้
สมการรอคอยไหม
สมกับการรอคอยไหม ก็ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดก็ สมแหละ มันโควิดด้วยแหละมันก็เลยทำให้มันนานหน่อย
<laughs> ใช่
ก็ต้องเข้าใจคำนิดนึง
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 40,000 ได้ ประมาณนั้นนะฮะดูจากราคาตลาด
40,000 บวกลบครับ
ประมาณนี้
ครับ 40,000 บวกลบ
โดยที่สีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่ราคาถูกที่สุดณตอนนี้นะฮะ
อ่าฮะ
สีเขียวนี่เห็นว่าขึ้นไปประมาณ
60,000อ่าฮะ
อืม
60,000 แล้วก็ส่วนสีส้มตัวนั้นจะ Exclusive ที่สุด
ครับ
เนื่องจากที่ตามข่าวมาทราบมาว่าการผลิตน้อยที่สุด ตัวนั้นเห็นว่าขึ้นไปถึงหลักแสน
อืม
นะครับผม
อ่าฮะ
ในบางไซส์แต่ทั้งนี้ราคามันก็จะแปรผันตามราคาตลาดนะแต่นี้เป็นราคาที่ประมาณการที่มีการทำการซื้อขายกัน จริงๆ จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่โดยรวมแล้วจะต้องบอกว่ารองเท้าคู่นี้นี่สวยจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่วัสดุเป็นขน fur แบบนี้ดูแลยาก
อ่า
นะครับผม เพราะฉะนั้นการใส่ออกไปควรระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับผมอันนี้
ใช่ครับ
ก็ตัวนี้เป็นรายละเอียดและ detail ทั้งหมดของ
อ่า
Nike SB Dunk คู่นี้ก็วันนี้ก็ก่อนใส่เอาไปดมให้ชื่นใจก่อน
ครับผม ลองดมแล้วก็
<laughs>
เออ
เอาละครับ ก็ตามอัธยาศัยนะ
ของเขาดีจริง
<laughs> วันนี้ไปพอแค่นี้ถึงเวลาไปเชยชมแล้วไป
ๆอืม ไป
ลาแล้วครับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ